SAN Danchou และคุณสามารถ Cap ภาพนี้ไปใช้เป็นสิทธิ์ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับหนังสือของสำนักพิมพ์ Athena ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใน description เลย ความเดิมตอนที่แล้ว ตัวเอกกับไพมอนเดินทางเข้าสู่เขตป่าฝนของสุเมรุ เพื่อตามหาท่านหญิงน้อยกุซานารี เทพแห่งปัญญาคนปัจจุบัน ตัวเอกหมดสติไปหลังจากดมกลิ่นกำยานของชาวสุเมรุที่พบเจอกันโดยบังเอิญ เขาถูกช่วยไว้โดยทินาริ หัวหน้าของหน่วยพิทักษ์ป่า และได้รู้จักกับคอเล่ศิษย์ของทินาริ เธอยังเป็นเพื่อนกับแอมเบอร์ด้วย จึงปรับตัวเข้ากับตัวเอกและไพมอนได้อย่างเป็นกันเอง และระหว่างที่ตัวเอกหมดสติไป ในความฝันของเขา เขาได้เห็นต้นไม้ที่งอกเงยอย่างผิดธรรมชาติ ทินาริเชื่อว่านั่นคือเออร์มินซู ต้นไม้โบราณที่ลึกลงไปอยู่ใต้ดิน ว่ากันว่ามันคอยบันทึกความทรงจำและองค์ความรู้ต่างๆของเทวัตตั้งแต่อดีตกาล เทพพฤกษาของสุเมรุสามารถเชื่อมโยงจิตสำนึกเข้ากับต้นไม้แห่งปัญญานั้นได้ ผู้คนจึงนับถือเทพพฤกษาเป็นเทพแห่งปัญญาทั้งมวล เมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้แห่งปัญญาเริ่มเกิดความผิดปกติ แดนมรณะ พื้นที่ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเริ่มเกิดขึ้นในเขตป่าฝน อีกทั้งผู้คนที่ยังเป็นโรคร้าย อิลิซาอย่างคอเล่ก็มีอาการกำเริบมากขึ้นทุกครั้งที่มีแดนมรณะเกิดขึ้น ทินาริถูกทาบทามมาจากอาจารย์ของเขา และนักวิชาการของสถาบันสุเมรุ ให้เข้าร่วมกับโปรเจกต์ลับบางอย่าง ที่อาจจะเป็นการค้นพบวิธีการหยุดยั้งการเกิดขึ้นของแดนมรณะ แต่เหล่านักปราชญ์กลับไม่เปิดเผยรายละเอียดของแผนการจนกว่าทินาริจะตกลงเข้าร่วม ทินาริจึงปฏิเสธคำขอไป ทินาริเชื่อว่าความฝันที่ตัวเอกเห็นนั้น จะเป็นสิ่งสำคัญต่อการช่วยเหลือสุเมรุในอนาคต เขาจึงพร้อมให้ความช่วยเหลือและแนะนำตัวเอกให้เดินทางไปยังเขตตัวเมืองของสุเมรุ เพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับการเข้าพบเทพพฤกษาคนปัจจุบัน จากนักวิชาการคนหนึ่งที่ทินาริไว้ใจ ตัวเอกกับไพมอนจึงออกเดินทางไปยังเขตตัวเมืองสุเมรุ ทั้งสองเมื่อถึงทางเข้าเมือง มีชายสองคนตรงเข้ามาหาทั้งคู่ พร้อมกับแนะนำเครื่องมืออากาชา อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ทินาริเคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ อากาชาคือระบบที่ช่วยให้ผู้คนเข้าถึงความรู้ที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกสุเมรุ ระดับขององค์ความรู้ที่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงได้นั้น จะขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้งานเอง ว่ามีคุณสมบัติพอที่จะเข้าถึงองค์ความรู้นั้นๆหรือไม่ ตัวเอกกับไพมอนพยายามค้นหาข้อมูล วิธีการเข้าพบท่านหญิงน้อยกุสนารี แต่อากาชาไม่ตอบสนองใดๆเลย ทั้งสองคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่พวกเขาไม่ใช่ชาวสุเมรุ จึงไม่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้เหล่านั้นได้ ทั้งสองจึงเบนเป้าหมายไปที่นักวิชาการที่ทินาริได้ให้คำแนะนำเอาไว้ก่อนหน้านี้ ตัวเอกใช้อากาชาตามรอยของชายคนนั้นจนพบ เขามีชื่อว่าโรฮาวี โรฮาวีพยายามถามอากาชาของเขา ถึงวิธีการเข้าพบท่านหญิงน้อยกุซานารีเช่นกัน แต่ก็ไร้คำตอบ เขาเสริมว่านี่อาจเป็นเพราะหลังจากที่นักปราชญ์ในอดีต เธอยังไม่เคยได้ออกมานอกวิหารสุรสัทนาเลย อีกทั้งยังไม่มีใครเคยเห็นรูปลักษณ์ของเธอมาก่อนด้วย เมื่อเบาะแสที่ได้ช่างน้อยนิด ตัวเอกกับไพมอนจึงคิดว่าที่สุเมรุก็น่าจะมีคนที่พวกเขาคุ้นเคย และพึ่งพาได้อยู่ ทั้งสองจึงมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกิลด์นักผจญภัย เพื่อพบกับแคทเธอรีนประจำสาขาสุเมรุ แม้ว่าแคทเธอรีนจะไม่รู้ข้อมูลที่ตัวเอกต้องการก็ตาม แต่เธอให้ข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มภาคี สามสิบ หนึ่งในกลุ่มทหารรับจ้างสารพัดแห่งป้อมปราการเร็กซ่า แคทเธอรีนเชื่อว่าจากประสบการณ์ของพวกเขาอาจจะเป็นประโยชน์กับตัวเอกไม่มากก็น้อย เธอจึงส่งข้อความเพื่อนัดพบกับอดีตสมาชิกของกลุ่มที่ชื่อว่าอาสฟัน ตัวเอกกับไพมอนจึงมุ่งหน้าไปยังป้อมปราการเร็กซ่าตามจุดนัดพบที่แคทเธอรีนได้ให้เอาไว้ เมื่อมาถึงอาสฟันได้รออยู่แล้ว เขาพูดตรงๆว่าแม้กลุ่มของเขาจะมีสายข่าวอยู่มากมาย แต่การเข้าถึงตัวเทพเกินความสามารถของพวกเขา เนื่องจากผู้คนในกลุ่มไม่ได้มีความนับถือหรือต้องการพึ่งพาในตัวของเทพมานานแล้ว เทพที่เก่าแก่ที่สุดที่มีบทบาทต่อกลุ่มก็คือเทพแห่งทะเลทราย แต่หลังจากการจากไปของเทพองค์นั้น อัสฟันเสริมอีกว่าแม้แต่ชาวซูเมรุส่วนใหญ่เอง ก็ไม่ได้นับถือหรือให้ความสนใจในตัวท่านหญิงน้อยกุซานารีกันเท่าไหร่นัก เพราะว่าผู้ที่ดูแลเมืองนี้จริงๆ ก็คือคนของสถาบันสุเมรุ พวกเขาเหล่านั้นยังคงนับถือมหารกเทวตา ที่สร้างสุเมรุและหลงเหลืออากาชาเอาไว้ให้ผู้คน ท่านหญิงน้อยกุซานารี จึงเป็นเพียงผู้ที่รับสืบทอดตำแหน่งของความเป็นเทพ แค่เพียงในนามเท่านั้น และสถาบันเองก็ไม่ได้เผยแพร่เรื่องราวของท่านหญิงกุซานารีให้ผู้คนได้รับรู้เลย อิทธิพลของทางสถาบันจึงส่งผลให้ผู้คนทั่วไปของสุเมรุยังเคารพรักต่อมหารกเทวตา ไม่เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่อดีต ตัวเอกกับไพมอนรู้สึกเห็นใจที่ท่านหญิงน้อยกุซานารีดูเหมือนจะไม่อยู่ในสายตาของชาวสุเมรุเลย แต่อาสฟันเชื่อว่าผู้ที่เป็นเทพคงไม่ได้สนใจชื่อเสียงแบบปลอมๆ เหมือนอย่างที่มนุษย์เอาแต่ใจให้คุณค่ากันไปเอง ตามแบบวิถีของมนุษย์ที่ผ่านมาก็เท่านั้น ทั้งสองขอบคุณอัสฟันและพูดคุยกับสมาชิกกลุ่มคนอื่นๆ ก่อนจะออกจากป้อมปราการเล็กซ่าด้วยความผิดหวัง ไพมอนเริ่มคิดว่ายิ่งหาข้อมูลก็รังแต่จะรู้สึกหดหู่มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะดูเหมือนชาวสุเมรุจะไม่มีใครคิดถึงท่านหญิงน้อยกุซานารีเลย เสียงบ่นของไพมอนไปเข้าหูของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอจึงเข้ามาแนะนำกับทั้งสอง เธอมีชื่อว่าดอนยาศาสตร์เป็นผู้นับถือท่านหญิงน้อยกุซานารี เธอดีใจมากที่ได้พบกับคนที่สนใจเรื่องเทพพฤกษาเหมือนกัน เธอได้เล่าเรื่องราวของชายที่ได้ยินคำพยากรณ์ของภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา เขาจึงอยากจะขอคำชี้แนะจากท่านเทพแห่งปัญญา เขาได้ออกเดินทาง ผ่านความยากลำบากมากมาย เพื่อค้นหาท่านเทพ แต่ก็ยังไร้วี่แวว ชายคนนั้นคิดว่าเทพคงทอดทิ้งเขาเสียแล้ว จนกระทั่งในอนาคตภัยพิบัติก็ได้เริ่มโถมเข้าใส่ชีวิตของชายผู้นั้นจริงๆ แต่จากประสบการณ์ตลอดการเดินทางที่เขาได้รับมานั้น ก็มากพอที่จะทำให้เขาจัดการปัญหาต่างๆลงได้ด้วยตัวเอง เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นกตัวหนึ่งบินมาเกาะบ่าของเขา และพูดกับเขาด้วยเสียงของเทพพฤกษา เธอบอกว่าเขาได้พบกับเธอมาตั้งนานแล้ว หากผู้คนยังไม่หยุดขบคิด ตัวเธอก็จะอยู่ในทุกๆที่ ตัวเอกกับไพมอนรู้สึกดีขึ้นหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าของดัญญาศาสตร์และอยากจะฟังต่อ แต่จู่ๆเธอก็ขอตัวกลับไปอย่างกระทันหัน ตัวเอกสังเกตเห็นชายสองคนท่าทางน่าสงสัย เดินตรงมายังพวกเขา ทั้งสองคนนั้นกำลังตามหาดัญญาศาสตร์ ไพมอนจึงหลอกล่อพวกเขาให้ไปผิดทาง เมื่อปลอดภัยแล้ว ตัวเอกตามหาดัญญาศาสตร์จนพบ และบอกกับเธอว่า พวกเขาช่วยเบนความสนใจคนที่ตามตัวเธอมาแล้ว และควรจะใช้โอกาสนี้รีบหนี แต่ดัญญาศาสตร์บอกว่าเธอนั้นร่างกายอ่อนแอ ต้องค่อยๆแอบออกไป ทั้งสามคนหลบมาได้จนถึงร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปในร้าน หญิงสาวคนหนึ่งพุ่งมาโจมตีตัวเอกจากด้านหลัง แต่ดัญญาศาสตร์ห้ามเธอเอาไว้ หญิงสาวคนนั้นคือเดชา สมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้าง เอเรไมต์แห่งซูเมรุ รับงานว่าจ้างเป็นคนคุ้มกันจากตระกูลโฮมายานิของดัญญาศาสตร์ ตัวเอกกับไพมอนฟังการสนทนาของทั้งสองอยู่ห่างๆทั้งคู่ถกเถียงกันในเรื่องนี้ ดัญญาศาสตร์มองเดชาเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง จึงพูดอย่างเปิดใจว่าเธอเข้าใจว่าพ่อของเธอเป็นห่วงว่าเธอจะเป็นอะไรไป จึงจ้างเดชามาทำงานนี้ แต่เธอยืนยันว่าการแอบออกมาครั้งนี้ มันสำคัญกับเธอมาก เธออยากจะใช้โอกาสนี้แสดงความเคารพต่อคนคนหนึ่งที่เคยช่วยชีวิตเธอเอาไว้ ดัญญาศาสตร์ให้ความเคารพกับใครคนนั้นเหมือนกับพ่อแม่ของเธอ เธอคิดว่าหากไม่ใช่ครั้งนี้ เธอคงจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว เดชาที่เห็นแก่ความตั้งใจของดัญญาศาสตร์ จึงยอมให้เธอทำตามที่ต้องการได้ และเสนอให้ดัญญาศาสตร์จ้างเธอต่อด้วยค่าตัวครึ่งหนึ่งของที่พ่อของเธอให้กับเดชา เพื่อไม่เป็นการขัดคำสั่งผู้ว่าจ้าง หลังจากนั้นทั้งสี่คนได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกัน และทำความเข้าใจสถานการณ์ของดัญญาศาสตร์ จึงได้ทราบว่าเธอป่วยเป็นโรคร้ายที่รักษาไม่หาย เธอต้องอยู่ในบ้านประคองอาการตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่เคยได้ออกไปใช้ชีวิตได้พบเพื่อน หรือแม้แต่อากาชาของเธอเอง ก็ไม่สามารถเข้าถึงความรู้อะไรได้มากนัก เนื่องจากขาดประสบการณ์ แต่แล้วคืนหนึ่ง เธอฝันว่าเธออยู่ในห้องที่ไม่มีใครเลย เธอขยับตัวไม่ได้ จะส่งเสียงร้องให้ใครช่วยก็ทำไม่ได้ แต่ทันใดนั้นเอง เธอได้ยินเสียงเสียงหนึ่งพูดกับเธอว่าจะทำให้ความปรารถนาของเธอนั้นเป็นจริง แต่ดัญญศาสตร์กลับไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นต้องการอะไร จึงบอกความต้องการง่ายๆ ออกไปว่าช่วยมาเป็นเพื่อนกันจะได้ไหม แล้วเสียงนั้นก็ตอบตกลง หลังจากวันนั้นเธอยังคงนอนป่วยอยู่บนเตียง แต่เสียงในความฝันของเธอก็คอยเป็นเพื่อน และเล่าเรื่องราวต่างๆของเทวัตทั้งในและนอกเมืองสุเมรุให้เธอได้ฟัง เมื่อเธอหายป่วยเสียงนั้นก็จากไป พ่อของดัญญศาสตร์เชื่อว่าเธอเพียงแค่ฝันไปเท่านั้น แต่ในภายหลังเธอก็ได้รู้ว่าความรู้ต่างๆที่เธอได้ยินจากเสียงนั้นเกี่ยวกับเทวัตล้วนเป็นจริงทั้งหมด เธอยังได้ศึกษาภาษาต่างๆของเทวัตและเข้าถึงปัญญาหลากหลายแขนง โดยมีเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจ เธอจึงเชื่อว่าเทพแห่งปัญญากุสนารีคือเพื่อนคนนั้นที่ช่วยชีวิตของเธอไว้ และนำทางเธอให้เข้าสู่เส้นทางของปัญญา เธอจึงอยากตอบแทนมาโดยตลอด จึงเดินทางเข้าเมืองสุเมรุ เพื่อเข้าร่วมกับงานเทศกาลซับเซลัส ซึ่งถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของเทพพฤกษาน้อยกุสนารี ซึ่งจริงๆแล้วมันเคยเป็นวันถือกำเนิดของมหารักเดวตา เทพรุ่นแรก แต่หลังจากการจากไปของเธอ มันก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นวันเฉลิมฉลองเทพพฤกษาน้อยกุสนารีแทน และจากที่ตัวเอกกับไพมอนรู้กันอยู่แล้ว ด้วยอิทธิพลของคนจากสถาบันทำให้ผู้คนไม่ได้ให้ความสำคัญกับงานเทศกาลนี้มากนัก เพราะมันถือเป็นการย้ำเตือนให้พวกเขารู้สึกถึงการสูญเสียเทพรุ่นแรกที่พวกเขานับถือ ดัญญศาสตร์รู้ว่าชาวเมืองบางส่วนในแกรนบาซ่ายังจัดงานเทศกาลเรื่อยมา และเธอได้ติดต่อกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญของงานเอาไว้แล้ว เธอตั้งใจมาที่นี่เพื่อสนับสนุนเงินทุนสำหรับจัดงานเทศกาลปีนี้ให้เต็มที่อย่างน่าจดจำ เดชารู้ว่าคนที่ดัญญศาสตร์พูดถึงคือนิโล คนที่เคยส่งช่อดอกไม้ไปที่คฤหาสน์ ดัญญศาสตร์จึงพาทุกคนมารู้จักกับนิโล ณ ลานจัดงานเทศกาล สถานที่ที่เคยเป็นโรงละครผุพัง เวลานี้กลับแสดงให้เห็นถึงความคึกคักมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมา สิ่งก่อสร้างต่างๆได้รับการบำรุงใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นผลจากเงินทุนสนับสนุนที่ดัญญศาสตร์ให้เอาไว้ สถานที่นี้ไม่ได้รับการใส่ใจจากชาวสุเมรุมาเป็นเวลานาน เป็นเพราะทางสถาบันไม่ต้องการเห็นผู้คนหากินจากงานแสดงหรือศิลปะตามท้องถนน พวกเขาจึงปล่อยให้ชาวคณะละครขาดรายได้ และปิดตัวลงไปในที่สุด หากไม่มีเงินทุนในครั้งนี้ งานเทศกาลปีนี้อาจจะไม่สามารถจัดขึ้นได้เลย นิโลสัญญาว่าจะทำการแสดงของเธออย่างเต็มที่เพื่อเป็นการตอบแทน การแสดงของนิโลคือการร่ายรำปฏิสรา ตามตำนานเล่าว่าในวันเกิดของมหารักเดวตา เหล่าสหายเทพของเธอมารวมตัวกัน เทพหนึ่งในนั้นบรรเลงเครื่องดนตรี แล้วมหารักเดวตาก็เริ่มร่ายรำ ดอกประดิษราสีสันสวยงาม ค่อยๆก่อตัวขึ้นรวมกันเป็นเวที กลายเป็นภาพที่ทุกสายตาจะต้องจับจ้องจนอยากหยุดเวลานั้นเอาไว้ชั่วนิรันดร์ นิโลจึงสวมชุดพิเศษที่ตั้งใจตัดเย็บด้วยตัวเอง อันเป็นรูปลักษณ์ที่ถอดแบบมาจากเทพแห่งมวลบุปผารุ่นแรก มหารักเทวตานั่นเอง แต่น่าเสียดายที่ในปัจจุบันดอกประดิษราสูญพันธุ์ไปแล้ว จึงไม่สามารถประดับเวทีด้วยดอกไม้ตามตำนานได้ ซึ่งสำหรับนิโลแล้ว เธอหวังเพียงให้มีดอกประดิษราสักสองดอกก็มากพอแล้ว แต่คงเป็นไปไม่ได้ หลังจากนั้นนิโลกับดัญญาศาสตร์แยกตัวไปตกแต่งเวที ตัวเอกกับไพมอนและเดชาจึงมีเวลาเดินดูรอบๆ และได้พบกับคนที่ไม่ได้คาดคิด แคทเธอรีนนั่นเอง ตัวเอกกับไพมอนเข้าไปทักทายและขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเธอ จนทำให้ได้เบาะแส และเพื่อนใหม่ในวันนี้ จากนั้นแคทเธอรีนพูดบางอย่างที่ทำให้ตัวเอกกับไพมอนรู้สึกว่าเธอต่างออกไปจากทุกที ก่อนจะขอตัวกลับไปประจำหน้าที่ จากนั้นเดชาขอตัวพาดัญญศาสตร์กลับไปบ้านเพื่อพักผ่อน และได้นัดพบกับตัวเอกกับไพมอนที่ป้อมปราการเร็กซ่า เพื่อสืบหาเบาะแสการเข้าพบท่านหญิงน้อยกุซานาลี ถือเป็นการตอบแทนที่ทั้งคู่ได้ช่วยเหลือดัญญศาสตร์ในวันนี้ คนที่เดชาพาตัวเอกกับไพมอนมารู้จักก็คืออัสฟันนั่นเอง ในเมื่อรู้จักกันอยู่แล้วการเจรจาจึงง่ายขึ้น เดชาถามอัสฟันถึงคดีโจรกรรมในสถาบันสุเมรุ ที่ก่อนหน้านี้ทางสถาบันได้รับของสำคัญบางอย่างมาจากหมู่บ้านอารุในเขตทะเลทราย เมื่อข่าวเรื่องนี้สะพัดออกไป คงจะมีคนหมายตาสิ่งของนั้น แล้วดักปล้นมันไปในระหว่างการขนส่ง หลังจากเหตุบุกปล้นในครั้งนั้น กลุ่มมหาปราชญ์ของสถาบันจึงเร่งการสืบหา พร้อมทั้งเสริมกำลังคุ้มกันรอบเมืองเป็นพิเศษ ทำให้ทหารรับจ้างจำนวนมากมารวมตัวกันในขณะนี้ เพราะคาดว่าสิ่งนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับอากาชา และความรู้บางอย่างที่เกี่ยวพันกับเทพ ทหารรับจ้างแต่ละกลุ่มจึงคิดจะหามันให้เจอ และทำกำไรจากมันในฐานะสินค้า และจากสายข่าวของอัสฟัน เขาค่อนข้างมั่นใจว่าของชิ้นนั้นอยู่ที่ออมอส ท่าเรือพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดของสุเมรุ ก่อนจากกันอัสฟันให้คำแนะนำกับตัวเอกว่าหากต้องการข้อมูลจากคนที่นั่นได้ง่ายขึ้น ให้แนะนำตัวกับพวกเขาว่าตัวเอกเป็นนักศึกษาของทางสถาบัน คำนี้ดูเหมือนจะมีความหมายแอบแฝงบางอย่าง เดชาเสริมว่ากลุ่มทหารรับจ้างที่ท่าเรือออมอสนั้นต่างจากกลุ่มภาคี สามสิบ ที่อยู่ที่สุเมรุ จะทำอะไรก็ให้ระวังตัวเอาไว้ กลุ่มคนที่อันตรายที่สุดในตอนนี้คือกลุ่มสกาเลตคิงผู้นับถือเทพทะเลทราย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะขับเคลื่อนด้วยความเชื่อที่อยากจะคืนชีพให้กับเทพทะเลทรายผู้ล่วงลับไปแล้วกว่า หนึ่งพัน ปี ให้กลับมาปกครองสุเมรุอีกครั้ง ตัวเอกกับไพมอนขอบคุณเพื่อนใหม่ทั้งสองสำหรับคำแนะนำและเริ่มออกเดินทางไปยังท่าเรือออมอส เมื่อมาถึงทั้งสองออกหาข้อมูล และบังเอิญไปได้ยินการเจรจาที่น่าสงสัยของนักศึกษากลุ่มหนึ่ง พวกเขาพูดถึงการซื้อข้อมูลสำหรับทำงานวิจัยในราคา ห้าแสน โมราจากผู้ขายที่ไม่เปิดเผย ทำให้ตัวเอกกับไพมอนคิดว่าคนขายข้อมูลที่นักศึกษาพูดถึงอาจจะเป็นเบาะแสให้สาวไปถึงตัวผู้ครอบครอง สิ่งที่ถูกขโมยไปจากสถาบันก็เป็นได้ เพื่อเข้าถึงข้อมูลนั้นตัวเอกจึงลองไปตามสถานที่ที่ได้ยินมาจากนักศึกษา ณ ภัตตาคารดิจฟา ตัวเอกได้ยินการสนทนาของกลุ่ม Scarlet King ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นผู้ขาย และพวกเขามีความเชื่อว่ามหารักเทวตา หรือว่าเทพรุ่นแรกของสุเมรุนั้น เป็นผู้ทรยศต่อเทพแห่งทะเลทราย นี่น่าจะเป็นเหตุผลทำให้พวกเขาแค้นเคืองเทพแห่งพฤกษา เมื่อมั่นใจแล้วว่าผู้ขายข้อมูลคือพวกเขา ตัวเอกจึงเข้าไปเจรจา เขาแนะนำตัวตามที่อัสฟันได้บอกไว้ เมื่ออีกฝ่ายได้ยินว่าตัวเอกเป็นนักศึกษา เขาก็พร้อมที่จะขายข้อมูลให้สำหรับทำวิจัยในราคา ห้าแสน โมรา ไพมอนอ้างว่าพวกเขากำลังศึกษาโบราณคดี จึงหลอกถามข้อมูลของสกาเลตคิงเทพแห่งทะเลทรายไปในตัว พวกเขาหลงเชื่อและเริ่มเล่าว่าในอดีตผู้ที่สร้างเมืองกลางทะเลทรายขึ้นมา ก็คือสกาเลตคิง ที่นั่นมีความเจริญกว่าเมืองสุเมรุในปัจจุบันด้วยซ้ำเทพแห่งทะเลทรายควรได้สมญานามเทพแห่งปัญญาถึงจะถูกต้อง แต่เทพแห่งพฤกษากลับหักหลังเขา นักปราชญ์ของสถาบันก็ปกปิดความจริงเรื่องนี้ต่อผู้คน และแสร้งทำเป็นใจกว้างอ้าแขนรับผู้พลัดถิ่นจากทะเลทราย ผู้คนของเมืองทะเลทรายบางกลุ่มจึงปฏิเสธความช่วยเหลือ ไม่นับถือเทพองค์ไหนอีกมาจนถึงปัจจุบัน พวกเขายังเชื่อว่า Scarlet King ยังไม่สูญสิ้นไป จึงกำลังหาทางคืนชีพอยู่ หลังจากนั้นตัวเอกขอที่อยู่สิ่งของที่พวกเขากำลังตามหา ทางนั้นก็ตอบตัวเอกอย่างไม่ปิดบัง จนกระทั่งชายคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะการเจรจา เขามีชื่อว่าอัลไฮทัม คนของกลุ่ม Scarlet King เรียกคนคนนี้ว่าเจ้าบ้าจากสถาบัน ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ ชายคนนี้จะสร้างปัญหาไว้ให้กลุ่ม Scarlet King ไม่น้อย อัลไฮทัมเปิดโปงคนขายข้อมูลว่าสถานที่ที่ให้กับตัวเอกมานั้น ไม่ใช่ที่อยู่ของสิ่งของ แต่เป็นที่ที่กลุ่ม Scarlet King ใช้แบล็กเมล์นักศึกษาที่เข้ามาซื้อข้อมูลผิดกฎหมาย หลังจากนั้นพวกเขาก็จะรีดไถนักศึกษาจนหมดตัว และบังคับให้กระจายข่าวออกไปเพื่อหาลูกค้ากลุ่มใหม่ด้วย อัลไฮทัมเจรจากับปลาซิวปลาสร้อยทั้งสอง โดยการส่งคำท้าทายไปถึงหัวหน้ากลุ่มของพวกเขา เพื่อที่จะสะสางเรื่องราว ระหว่างกลุ่ม Scarlet King กับตัวเขา การนัดพบจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งสัปดาห์ให้หลัง จากนั้นคนขายข้อมูลคืนเงิน ห้าแสนโมราให้กับตัวเอกและจากไป อัลไฮทัมก็เดินจากไปอย่างไม่ทันได้ร่ำลา ตัวเอกจึงรีบตามเขาไป เพราะดูเหมือนว่าเขาจะรู้เรื่องบางอย่าง แต่อัลไฮทัมยังไม่ไว้ใจทั้งสองนัก ไพมอนจึงโน้มน้าวว่าการนัดพบของอัลไฮทัมกับกลุ่มหัวหน้าโจรอาจจะสร้างความลำบากถ้าต้องต่อสู้กัน ตัวเอกมีฝีมือมากในการต่อสู้ น่าจะช่วยเป็นกำลังเสริมให้เขาได้ อัลไฮทัมหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบตกลง อีกทั้งยังให้เบาะแสของผู้ขายข้อมูลใต้ดินที่เขารู้จักด้วย อัลไฮทัมประเมินตัวเอกกับไพมอน และคิดว่าทั้งสองรู้เรื่องมาพอสมควรแล้ว เขาจึงให้ทั้งสองดูผลึกความรู้ที่เขามีติดตัวอยู่ เพราะทั้งสองคงยังไม่เคยเห็นของจริงมาก่อน ผลึกความรู้คืออุปกรณ์ที่มอบความรู้ให้กับผู้ใช้งานโดยตรง โดยไม่ต้องรับการคัดกรองของอากาชา ไม่ว่าผู้ใช้จะเป็นใคร ก็สามารถเข้าถึงชุดข้อมูลเหล่านั้นได้ทันที มันไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน เพราะมันคืออุปกรณ์ที่ใช้บันทึกความรู้ที่ได้จากต้นไม้แห่งปัญญา มันมักจะถูกทำลายทันทีหลังการใช้งาน แต่ก็มีชุดความรู้จำนวนหนึ่ง หลุดรอดมาตรการและไม่ถูกทำลาย จนกลายเป็นข้อมูลที่ถูกขายในตลาดมืด สำหรับผู้คนที่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการผ่านทางอากาชาของตัวเองได้ จะรับซื้อข้อมูลเหล่านี้ ทางสถาบันถือว่าผลึกความรู้เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ตัวเอกจึงเปิดเผยว่าสิ่งที่ถูกขโมยไปจากสถาบันก่อนหน้านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับผลึกความรู้บางอย่างก็ได้ อัลไฮทัมแสดงความสนใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษ ก่อนจะร่วมมือกัน เขาจึงวางเงื่อนไข ให้ตัวเอกเข้าไปสร้างความไว้ใจ กับผู้ค้าผลึกความรู้คนหนึ่งที่ชื่อว่าโดริ แม้จะสงสัยว่าทำไมต้องทำเรื่องนี้ด้วย แต่อัลไฮทัมยืนยันว่าเขาจะตกลงร่วมมือกับทั้งคู่ ก็ต่อเมื่อตัวเอกสามารถทำตามที่เขาบอกได้ โดยไม่ถามอะไรทั้งนั้น เมื่อไม่มีทางเลือกมากนัก ตัวเอกยอมทำตามที่อัลไฮทัมบอก อัลไฮทัมพยายามจะสอนตัวเอกในการแยกแยะผลึกความรู้ทั่วไป กับผลึกความรู้ระดับสูง แต่ด้วยความสามารถจิตสัมผัสธาตุของตัวเอกทำให้การแยกแยะผลึกความรู้ระดับสูงนั้นทำได้ไม่ยาก นี่เป็นเพราะว่าต้นกำเนิดขององค์ความรู้ที่ถูกบรรจุอยู่ในผลึก มาจากต้นไม้แห่งปัญญา ซึ่งมีพลังของธาตุไม้นั่นเอง ผลึกความรู้ระดับสูงจึงมีพลังธาตุไม้รุนแรงกว่าความรู้ทั่วๆไป อัลไฮทัมเขียนจุดนัดพบกับสายของโดริ พร้อมกับรหัสลับในการเจรจาซื้อสินค้า และเงินจำนวนหนึ่งสำหรับซื้อสินค้าจริงให้ตัวเอกไป และเริ่มแผนการ ตัวเอกทำตามขั้นตอนจนกระทั่ง ตัวแทนของโดริเห็นเจ้าหน้าที่ เขาจึงวิ่งหนีไป ทั้งสองตามตัวแทนของโดริมาจนถึงสถานที่แห่งหนึ่ง พวกเขาพบว่าเรื่องการหนีเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นั้นเป็นเพียงการแสดง อาจจะเป็นการทดสอบก่อนจะนำทั้งสองมาหาโดริตัวจริง เมื่ออยู่ต่อหน้าโดริ เธอนำสินค้ามาวางให้ตัวเอกเลือก ตัวเอกใช้จิตสัมผัสธาตุเลือกข้อมูลระดับสูงออกมาสามชิ้น โดริเห็นว่าตัวเอกตาถึงและใจป้ำมาก จึงให้ข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ ตัวเอกจึงได้ข้อมูลมาอีกชิ้นหนึ่ง โดริยินดีที่จะขายสินค้าให้กับตัวเอกและหวังว่าจะได้พบกันอีกครั้ง ตัวเอกกับไพมอนกลับมายังจุดนัดพบบริเวณด้านในวิคาร่าฟันดุก ซึ่งเป็นองค์กรภายใต้การดูแลของสถาบันทำให้มีคนของทางการเต็มพื้นที่ไปหมด การมาสะสางงานที่นี่เป็นข้ออ้างที่อัลไอทัมใช้เพื่อเดินทางมายังท่าเรือออมอส และคนที่นี่ก็ยุ่งเกินกว่าจะสนใจเรื่องของคนอื่น มันจึงเป็นที่ที่ปลอดภัยจากสายตาของเจ้าหน้าที่คนอื่นๆนั่นเอง เมื่ออัลไอทัมเห็นว่าตัวเอกทำตามคำขอของเขาได้จริงๆ เขาจึงเริ่มอยากรู้ว่าตัวเอกมีวัตถุประสงค์อะไร ถึงตามหาผลึกความรู้ที่ถูกขโมยไป ตัวเอกบอกเหตุผลของเขาไปตามตรงอย่างที่เรารู้กันแล้ว อัลไฮทัมได้เปิดเผยกับทั้งสองเช่นกันว่าผลึกความรู้ที่ถูกขโมยไปนั้น คือผลึกความรู้แห่งทวยเทพ ผู้ที่จะใช้มันจะได้รับปัญญาของเทพเจ้า ตัวเอกกับไพมอนจึงมั่นใจว่าต้องได้เบาะแสของเทพแห่งปัญญาแน่นอน จากผลึกความรู้นั้นดูเหมือนว่าอัลไฮทัมก็คงมีเป้าหมายเดียวกัน ช่วงที่ผ่านมาอัลไฮทัมได้บรรลุข้อตกลงกับกลุ่มทหารรับจ้างในท่าเรือออมอสหลายกลุ่มแล้วว่าหากมีใครได้ครอบครองมัน เขาจะขอศึกษามัน และไม่ต้องการครอบครองแต่อย่างใด ทหารรับจ้างส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจที่จะศึกษาสิ่งนั้น เพราะมองมันเป็นเพียงสินค้าที่ใช้ทำกำไรเท่านั้น แต่ก็ยังมีกลุ่มที่เจรจาด้วยยาก ซึ่งนั่นก็คือกลุ่มของ Scarlet King ดูเหมือนว่าพวกเขาก็ต้องการศึกษาความรู้ในผลึกนั้นเช่นกัน และพวกเขาก็มีอคติต่อคนของทางสถาบัน การเจรจากับอัลไฮทัมจึงไม่สำเร็จผลสักที อัลไฮทัมจึงเข้าไปรบกวนกิจการต่างๆของพวกเขา และบังคับให้เกิดการเจรจากับหัวหน้ากลุ่มขึ้น ซึ่งนั่นก็คือเป็นตอนที่ตัวเอกได้พบกับอัลไฮทัมเป็นครั้งแรก และเพื่อยืนยันว่าผลึกความรู้แห่งทวยเทพนั้นอยู่ที่ใครสักคนในกลุ่มไหนกันแน่ จึงจำเป็นต้องสืบจากสายข่าวที่สายตากว้างไกล และเชื่อถือได้มากที่สุด จึงเป็นเหตุผลที่อัลไฮทัมส่งตัวเอกเข้าไปสร้างความไว้ใจจากโดริ เพื่อที่ในครั้งต่อไปเขาจะให้ตัวเอกไปซื้อข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่อยู่ของผลึกความรู้แห่งทวยเทพ อัลไฮทัมให้สัญญากับตัวเอกว่า เมื่อเขาทำการวิจัยผลึกความรู้แห่งเทพแล้ว เขาจะแบ่งปันข้อมูลวิจัยให้กับตัวเอกได้รู้ด้วย ก่อนจากกันไพมอนถามกับอัลไฮทัมถึงวิธีการใช้งานผลึกความรู้ เขาจึงพาตัวเอกมาทดสอบ โดยการเปิดใช้งานผลึกความรู้เกี่ยวกับทักษะการต่อสู้ที่ซื้อมาจากโดริ ตัวเอกได้เรียนรู้ข้อมูลนั้นผ่านทางอากาชา และทำการต่อสู้เปรียบเทียบกันสองครั้ง ปรากฏว่าความสามารถในการต่อสู้ของตัวเอกนั้นเพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แม้แต่ไพมอนก็ยังต้องทึ่งกับความแตกต่างนี้ แม้ในหัวของไพมอนจะเต็มไปด้วยความโกรธแค้น แต่อัลไอทัมก็มองว่าการทดสอบนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถในการต่อสู้ของตัวเอก เขาจึงวางใจมากขึ้นที่จะได้ร่วมงานกับทั้งสอง เขาให้ทุนสำหรับการซื้อขายในครั้งต่อไป และขอตัวกลับไปสะสางงาน สองวันให้หลังตัวเอกมาพบกับโดริอีกครั้ง และขอซื้อเบาะแสของผลึกความรู้แห่งเทพ จึงได้ทราบว่าตอนนี้มันตกไปอยู่ในมือของหัวหน้ากลุ่มที่อัลไฮทัมนัดพบเอาไว้นั่นเอง และเพื่อเป็นการยืนยันว่าข่าวนี้มีมูลความจริง โดริจึงให้ทั้งสองดูภาพถ่ายเป็นหลักฐานชั้นดี เมื่อยืนยันได้แล้ว ทั้งสองจ่ายเงินให้กับโดริตามที่ตกลงเอาไว้ และนำข้อมูลกลับมาบอกกับอัลไฮทัมเขายืนยันกับตัวเอกว่าคนในรูปถ่ายนี้คือหัวหน้ากลุ่มที่เขาได้นัดพบเอาไว้ตัวจริงไม่ผิดแน่นอน หลังจากนั้นสองวันทั้งสามได้ไปยังจุดนัดพบและเป็นไปตามคาด คนของกลุ่มนั้นไม่ยอมรับการเจรจา จึงหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้ ในระหว่างนั้นเอง หัวหน้ากลุ่มกลับเดินออกมาพร้อมกับท่าทางที่ไม่สู้ดีนัก อัลไฮทัมมองออกว่าอากาชาของเขากำลังถูกควบคุม เขาจึงเข้าไปโจมตีหัวหน้ากลุ่มเพื่อตัดการติดต่อของเขาออกจากอากาชา แล้วอาศัยจังหวะนั้นแอบขโมยผลึกความรู้แห่งทวยเทพออกมาได้ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์ เหตุการณ์นี้ทำให้ตัวเอกนึกถึงเรื่องที่ไฮเปอร์เซียเคยบอกกับเขา ถึงอาการคลุ้มคลั่งเมื่อมนุษย์ได้รับรู้สิ่งที่เกินกว่าสมองของพวกเขาจะรับไหว เป็นอาการของสัตยวดาไลฟ์ อัลไอทัมยืนยันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาสงสัยว่าถ้าการใช้งานผลึกความรู้เทพจะทำให้เกิดภาวะสัตยวดาไลฟ์ ข่าวลือที่ว่าหากครอบครองมันจะได้รับปัญญาแห่งเทพก็ไม่น่าจะเป็นความจริง อีกทั้งตอนที่เดินสวนกับหัวหน้าของกลุ่มนั้น เขาก็ได้ยินหัวหน้าพูดออกมาว่าโลกลืมฉันด้วย ตัวเอกจำได้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคเดียวกันกับที่เขาได้ยินในความฝัน ทั้งหมดนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน แต่เมื่อได้รู้แล้วว่าผลึกแห่งปัญญาเทพจะเป็นอันตรายเมื่อใช้งาน และตอนนี้มันก็ตกไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ ตัวเอกกับไพมอนที่เข้าใจไปตามนั้น จึงตัดใจจากผลึกความรู้แห่งเทพ และจะหาทางอื่นเพื่อเข้าพบกับเทพแห่งปัญญา อัลไอทัมบอกกับตัวเอกตามตรง ว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะพบท่านหญิงน้อยกุซานาลีได้ยังไง และเสริมว่าเทพกุซานาลีนั้นไม่เกี่ยวข้องใดๆกับการปกครองของซูเมรุมานานแล้ว อีกทั้งการคงอยู่ของอากาชาที่เปรียบเสมือนปัญญาแห่งเทพอยู่แล้วนั้น ผู้คนก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จากมันได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเทพอีกต่อไป ทำให้ผู้คนแทบจะหลงลืมการคงอยู่ของเทพไปแล้วในปัจจุบัน เมื่อไม่มีพันธะต่อกันแล้ว อัลไฮทัมจึงยุติการร่วมมือกับทั้งสองเอาไว้ และบอกลา เขาปิดบังความจริงที่แอบขโมยผลึกความรู้แห่งเทพมาได้ และกำลังชั่งน้ำหนักว่าจะรายงานเบื้องบนเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือจะทำอะไรสักอย่างกับผลึกเทพก่อนดี เป้าหมายที่แท้จริงของอัลไฮทัมนั้นยังเป็นปริศนา อีกไม่นานจะถึงวันงานเทศกาลเฉลิมฉลอง วันคล้ายวันเกิดของเทพพฤกษา ตัวเอกกับไพมอนจึงใช้เวลาที่เหลือพักผ่อน ก่อนจะไปตามวันเวลาที่นัดหมายเอาไว้กับดัญญาศาสตร์ เป็นอันจบสรุปเนื้อเรื่อง Sumeru Part ที่สอง สรุปประเด็นสำคัญของ part นี้นะครับ ประเด็นแรก อุปกรณ์ที่ตัวเอกได้รับเมื่อมาถึงสุเมรุคืออากาชา เครื่องมือมอบความรู้ต่างๆให้กับผู้ใช้งานอากาชา ดึงข้อมูลจากความทรงจำของต้นไม้แห่งปัญญา ว่ากันว่ามหารักเดวตา หรือเทพคนแรกของสุเมรุเป็นผู้คิดค้นและมอบมันให้กับผู้คน แต่ระดับความรู้ที่แต่ละคนจะสามารถเข้าถึงได้นั้นแตกต่างกัน ทำให้เกิดการซื้อขายผลึกปัญญาผิดกฎหมายขึ้นในหมู่ของนักศึกษาที่อยากจะใช้ทางลัดในการทำวิจัย ประเด็นต่อมา สถาบันสุเมรุไม่ให้การสนับสนุนผู้คนในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทพ อีกทั้งอิทธิพลจากพวกเขาทำให้ผู้คนไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเทพอีกต่อไป เทพจึงเหมือนกับไร้ตัวตนสำหรับเมืองสุเมรุ ประเด็นต่อมามีคนค้นพบผลึกปัญญาที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับเทพในทะเลทรายก่อนจะถูกขโมยไป ผู้ใช้ผลึกปัญญาแห่งทวยเทพพูดประโยคว่าโลกลืมฉันเหมือนกับที่ตัวเอกเคยได้ยินก่อนหน้านี้ ประกอบกับพฤติกรรมของผู้คนในสุเมรุที่ค่อยๆหลงลืมเทพ ไม่แน่ว่าเรื่องนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน อีกหนึ่งประเด็นสำคัญ คือความพยายามในการคืนชีพเทพทะเลทรายของกลุ่มสกาเลตคิงแม้ว่ามันจะถูกขัดขวางไปแล้ว แต่ความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์ในอดีตที่คนของกลุ่มทะเลทรายอ้างว่าทางสถาบันบิดเบือนข้อมูลที่มหารักเดวตาทรยศต่อสกาเลตคิงเทพของพวกเขา เรายังไม่รู้ว่าเรื่องนี้มีมูลความจริงแค่ไหน เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป และประเด็นสุดท้าย อัลไฮทัมเก็บผลึกปัญญาเทพเอาไว้ และมีวัตถุประสงค์แอบแฝงบางอย่าง เรายังบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นมิตรหรือศัตรู แต่เจ้าหน้าที่เรียกเขาว่าเสมียน หรือก็คือคนทำงานเอกสาร บางทีเขาน่าจะเป็นคนวงในที่มีความเกี่ยวข้องกับงานวิจัย ที่อาจารย์ของทิโนริพยายามจะชักชวนเขาให้เข้าร่วมก่อนหน้านี้ก็เป็นได้ และนั่นก็คือทั้งหมดของ part นี้นะครับ หากชอบคลิปนี้สามารถกดติดตามหรือสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสามารถทำ Content แบบนี้ออกมาได้ต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับครั้งนี้สวัสดีนะครับ